สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ NISSAN SYLPHY นะคะเป็นรถปี 2019 แท้เลยคันด้านหลังเอิญเป็นรถสีดำด้วย เครื่องยนต์ 1.6 ตัว V นะคะเกียร์ออโต้ใครที่กำลังตามหารถที่ราคาดีนะคะเลขไมล์น้อยแนะนำคันด้านหลังเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ 145,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูบอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้ก็เลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีโลโก้ของนิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ได้รถสีดำเงาแบบนี้ไปใช้งานเลยด้วย ถัดมานะคะเรามาดูที่ตัวยางกันบ้าง คันนี้เป็นยางของดันลอปนะคะ 195/60 นะคะ R16 ล้อแม็กขอบ 16 นั่นเอง หัวน็อต 5 รูนะคะ ล้อแม็กสวยๆ กริบๆ แบบนี้เลย นี่เดิมๆเลยนะ ถัดมานะคะ ด้านกระจกนะคะ ด้านหน้า นี่ ภาษีหมดอีกที 68 เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวคาดนะคะ ด้านข้างที่รีดน้ำฝนเป็นโครเมียมด้วย ที่จับประตูรถเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวนี่ปลดล็อกล็อกรถได้ด้วย สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย ไฟด้านท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมกับโลโก้ของ Sylphy มีสปอยเลอร์หลังมาให้ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 คาดฝากระโปรงหลังนะคะเป็นโครเมียม ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ มีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยด้วย มีในส่วนตัวไฟทับทิมคู่หลังมาให้ด้วยเลย นี่ มีตัวไล่ฝ้ามาให้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ความหนาอยู่ประมาณ 80 นะ ให้เห็นบอดี้นะคะของรอบคันกันนะคะ ว่าเดิมๆเลยนะ รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอน เอาใจนะคะ ใครที่กำลังตามหารถที่ภายนอกสวยกริบและภายในสวยๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ ได้รถ 19 แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า ไปชมภายในกัน ในส่วนของภายในรถนะคะ ที่แผงประตูด้านข้างตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลย กระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนี่คะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะ แบบนี้เลย นี่ลองสตาร์ทให้ดูกันนะคะ ให้เห็นกันเลยนะ รถสวยๆแบบนี้เลย มีจอวิทยุมาให้นะคะ เป็นวิทยุเดิมๆจากตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะคันนี้เป็นแอร์ปรับออโต้ แอร์ปรับออโต้นะคะสามารถปรับได้นะคะทั้งซ้ายและขวาเลยนะ นี่มีหลายโหมดนะคะ เอาไว้ใช้งานหรือจะตั้งค่าเป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวคอนโซลนะคะเป็นแบบลายไม้แบบนี้เลย ได้รถเกียร์ออโต้นะคะไปใช้งานมีเบรกมือด้านข้างมาให้ พร้อมกับที่วางสัมภาระวางแก้วนะคะ พนักอิงไหล่นะคะ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้แบบนี้เลย บอกเลยว่าตัวนี้เรียบหรูดูแพงนะคะ ใครที่แบบอยากได้ภายในหรูๆนะคะคันนี้แนะนำเลยด้วย ได้เครื่อง1,600ด้วยนะ ไม่กินน้ำมันมากเกินไปนะคะ นี่ สภาพเบาะนะคะ ไม่มีชำรุดใดๆนะคะ เห็นกันเลย ไม่ยุบไม่ย้วย คอนโซลด้านบนไม่มีคราบกาวใด ๆ เลยนะ เลขไมล์รถนะคะอยู่ที่ 145,000 โลนะคะ คันนี้ก็ถือว่าไมล์น้อยนะคะ วิ่งเฉลี่ยต่อปีก็อยู่ประมาณ 20,000 โลนะคะ เท่านั้น มาพร้อมกับตัวออปชันด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะตั้งในส่วนตัว กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ ตัวกันลื่นนะคะ มีมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยใดๆนะคะ เจ้าของคนเดิมดูแลมาดีจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับตัวเพดานด้านบน นี่มีกระจกมาให้ เรียบร้อยเลย มีในส่วนตัวไฟนะคะ ส่องสว่างด้านบนนะคะ แบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวที่ใส่แว่นตานะคะ มีมาให้ด้วย กระจกนะคะก็ปรับได้เลย อันนี้ก็สามารถปรับได้ปกติ แล้วก็กระจกนะคะ ซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่แตกร้าวชำรุด ไม่มียันอักขระใดๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจริง นี่ ภายในนะคะ วิสัยทัศน์คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ตัวเครื่องยนต์ปกตินะคะ ของเอิญนะคะ มีรับประกันนะคะ โครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ รับประกันหลังการขายให้ด้วยอีก 3 เดือนนะคะ ประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟ อันนี้เต็นท์ดูแลให้นะคะ ใครที่แบบว่ากังวลว่ารถจะเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้นะคะ ของเอิญนะคะ ก็ บอกเลยว่ารับประกันหลังการขายให้ด้วย ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ นี่ ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นตัวนี้เลย smart นะคะ keyless นะคะ ควบคุมเป็นตัวกุญแจ แล้วก็ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว นี่ออปชันเขาให้มาครบเลย พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังมีพนักอิงไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่ สวยมาก เป็นรถปี 19 ด้วย ราคาก็ดีมากเลยนะคะคันนี้ ให้เห็นกัน 335,000 นะคะ NISSAN SYLPHY 1.6V Auto นะคะ เป็นรถปี 2019 สีดำนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน เลขไมล์อยู่ที่ 145,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ใครที่แบบสนใจอยากรู้เงื่อนไขเครดิตนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาเอิญได้เช่นเดียวกัน คันนี้แอร์เย็นปกติดีนะคะ เครื่องยนต์ไม่สั่นเลยนะคะ บอกเลยว่าเงียบมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลย พามาดูห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะมาพร้อมกับตัวห้องเครื่องฝาครอบเครื่องนะคะ อยู่ครบให้เห็นกันเลยมาแต้มสี จากโรงงานก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันหัวน็อตนะคะ เดิมๆตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใด ๆ เลยนะ มาพร้อมกับตัวรายละเอียดโครงสร้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย ซ้ายขวานะคะ เดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ นี่แผ่นกันความร้อนก็มีมาให้อยู่ครบเลยน็อตซ้ายขวานะคะ นี่ครบเลยนะ สวยๆเดิมๆนะคะ แบบนี้เลย วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ของเอิญมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็เช็คระบบให้ทั้งหมดเลยนะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ NISSAN SYLPHY นะคะ 1.6 ตัว V เกียร์ออโต้ได้รถปี 2019 แท้คันนี้นะคะ สนใจโทรหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร 0971693884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครที่ถูกใจคันนี้เอิญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ รถสวยๆ ให้กับทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ ย้ำราคากันอีกที คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทนะคะ เลขไมล์ 145,000 กิโลเมตรนะคะ รถสวยสภาพเกรด A รับประกันโครงสร้างให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ